สวัสดีครับน้องเอิร์ธสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเอิร์ธสวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้องเอิร์ธค่
น้องเอิร์ธ
ะ
ะ
น้องเอิร์ธเนาะครับท่านผู้ชม ผู้บ่าวตัวครับ FC จักปีแล้วน้องเอิร์ธ
13ครับ
13 ปี
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีมีแนวทางมาฝาก FC ทางบ้านครับงวดวันที่16นี่ครับฝันแนวใดครับน้องเอิร์ธเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันว่าผีผู้เฒ่ามาดึงขาครับ
ผีผู้เฒ่ามาดึงขา
ครับ
ไปเฮ็ดจังไดจังไปเจอผีผู้เฒ่า
ไปนอนนาครับ
ไปนอนนา
ครับ
โอ้ ครับผมไปนอนนา
ครับ
ครับแนวใดต่อครับ
เขาว่าให้ เขาว่า ผมเห็นเขียนอยู่แขนว่า40ครับ
ฮะ
เขียนอยู่แขนว่า40ครับ
เขียนอยู่แขน
ครับ
เขียนอยู่แขนไผล่ะครับ
แขนผีครับ
แขนผีเห็นเลข40
ครับ
ผีนี่เป็นลักษณะใดครับผีนี่
เป็นคนเฒ่าเฒ่าแหน่ครับ
เป็นผู้เฒ่า
ครับ
ครับ40ครับ จังไดอีกครับบัดนี้น้องเอิร์ธ
ผมก็ตกใจสิครับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ
ตกใจสะดุ้งตื่นเลย
ครับ
ครับ
บัดนอนต่อไปแม่ใหญ่ก็มาเข้าฝันอีกครับ
นอนต่อไปฝันเห็นแม่ใหญ่อีก
ครับ
ครับ
แม่ใหญ่ บอกว่า ให้พ่อมันซื้อเลขนะครับ
ครับ
583ครับ
583
ครับ
แม่ใหญ่นี่ยังมีชีวิตบ่ครับ
บ่ครับ
แม่ใหญ่ตายแล้ว
ครับ
โอ้ตายนานยังนี่ครับน้องเอิร์ธ
ได้3-4 ปีแล้วครับ
ได้ 3-4 ปีแล้ว
ครับ
อันนี้ก็ฝันอยู่หน้าฝันคืนเดียวสองเทื่อเลย
ครับ
โอ้ตายตายตาย
ทั้งสองเทือซ้อนนะคะเนาะ
ฝันสองเทื่อซ้อนในคืนเดียว
ครับ แม่นครับ
ครับ เหี่ยนเนาะ
ครับ
เอาลองเบิ่งครับท่านผู้ชมจังไดอีกครับบัดนี้
บัดนี้พ่อผมก็บ่ซื้อติครับ เพิ่นบ่รู้ว่ามันสิออกหรือบ่ เพิ่นบ่มักเลขนำครับ
โอ้พ่อเพิ่นบอกเพิ่นแล้วแต่เพิ่นบ่ซื้อ
ครับ
ครับผมฝันมื้อใดครับน้องเอิร์ธ
ฝันหว่าง2-3มื้อว่างหั้นนี้ครับ
ฝันสองสามมื้อมั้งหั่นนี่
ครับ
โอ้คักเนาะ สงสัยเป็นผีนาเนาะครับเนาะ
น่าสิแม่นครับ
ผีนากับผีแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ เอาก็ลองเบิ่งครับแต่พ่อนี่เพิ่นบ่มักซื้อเลข
บ่ครับ
ครับผม
เพิ่นมาดึงขา
ครับ
อืม
ครับผม
พี่ผู้เฒ่ามาดึงขา
เพิ่นบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับเนาะให้ FC เพิ่นซื้อเอาครับท่านผู้ชมดีแล้วครับน้องเอิร์ธเพิ่นบ่แพงแนวทางครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นบ่แพงตัวเลขครับเพอเพิ่นบ่เล่นเลข แต่น้องเอิร์ธไปนอนนาผัดฝันครับงวดวันที่16 เมษายนพ.ศ. 2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับขอบคุณครับน้องเอิร์ธขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องเอิร์ธ
ขอบคุณครับน้องเอิร์ธครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวทีมงาน
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
สิจด
ขอบคุณค่ะ
ะ
ตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
น้องเอิร์ธค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้องเอิร์ธครับท่านผู้ชม 40 ครับ 40 แล้วก็583 583 ครับ ไปนอนนาครับฝันเห็นผีครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผีหน้าล่ะครับท่านผู้ชมกับผีแม่ใหญ่มาหาครับอาจจะมาให้โชคใหญ่ก็ได้ครับ FC แต่พอเพิ่นบ่มักเลขเลยบ่ซื้อครับ น้องเอิร์ธเพิ่นบ่แพงตัวเลขครับ เอามาให้ FC มีโชคมีลาภครับ 40 แล้วก็583 ครับ FC งวดวันที่ 16 เมษายน พศ 2567 ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องเอิร์ธครับถือลอตเตอรี่รางวัลที่1พุ่นน่ะเนาะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ